จูของสุนัขมันมีกระดูกด้วยเหรอเธอ มีสิ แต่ก่อนที่เราจะอธิบายเราจะขอเปลี่ยนคำว่าจู เรียกแทนว่า penis และเรียก penis bone ว่า baculum ค่ะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นสัตว์ที่อยู่ในพวกของสุนัข สิงโต สิงโตทะเล วอลรัสหมีขั้วโลก หรือแม้กระทั่งชิมแปนซี เขาจะมี penis ที่มี bone เราเรียกว่า baculum แล้วมนุษย์มี baculum หรือเปล่า มนุษย์ไม่มี baculum ค่ะ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยในกรุงลอนดอน กล่าวว่าสัตว์ที่มี baculum นั้นจะอยู่โดยที่เป็นจ่าฝูง หรือมีการแข่งแย่งตัวเมีย ซึ่งบางทีเขาจะมีตัวเมียหลาย ๆ ตัว โดยที่จะต้องมีการร่วมเพศกับตัวเมียหลาย ๆ ตัวนั้น ก็เลยจะต้องมีการใช้ baculum ช่วยให้ penis มัน erectile ค่ะ และงานวิจัยยังบอกว่ามนุษย์ไม่ได้อยู่กันแบบฮาเลมแบบนี้ ไม่ได้มีการแข่งแย่งแข่งขันทำให้วิวัฒนาการของ baculum หายไปในที่สุดค่ะ แต่ในชิมแปนซียังพบ baculum อยู่นะคะ ดูเจ้าตัวนี้สิ เขาโชว์ his ball his ball is so big ชิมแปนซีก็ยังมีนิสัยในการร่วมเพศกับตัวเมียหลาย ๆ ตัว แล้วดูนี่สิคะ อันนี้คือ his ball ของเขาหรือว่าอัณฑะนั่นเองค่ะ อัณฑะหรือว่า testis มีขนาดใหญ่ใกล้เคียงกับสมองเลย ซึ่งเขาจะต้องผลิตอสุจิเพื่อให้เพียงพอกับตัวเมียหลาย ๆ ตัว ไม่อยากจะคิดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่า penis ของคน มันใกล้เคียงกันกับสมองจะเป็นยังไง อย่าบูลลี่น้อง